แสงอินฟราเรดคือนวัตกรรมที่สามารถบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้ความอบอุ่นจากแสงอินฟราเรดซึมเข้าถึงกล้ามเนื้อ ทำให้อบอุ่นขึ้นและเพิ่มการไหลเวียนโลหิต กล้ามเนื้อจะค่อยๆ คลายตัวและผ่อนคลาย แสงอินฟราเรดเป็นแสงที่มีความยาวคลื่นมากกว่าแสงที่มองเห็น และอยู่คนละด้านกับแสง ยู วี โดยมีแสงที่มองเห็นอยู่ตรงกลาง แสงอินฟราเรดจึงเป็นคลื่นความร้อนที่ปลอดภัย เพราะไม่มี ยู วี และยังเป็นแสงจากหลอด Philips ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อมนุษย์โดยเฉพาะ จึงมีประสิทธิภาพและปลอดภัย คลื่นความร้อนจากอินฟราเรดจะซึมเข้าที่ความลึกประมาณ สองถึงเจ็ด เซนติเมตร ทำให้แทรกซึมได้ถึงกล้ามเนื้อและระบบประสาท ซึ่งลึกกว่าประคบร้อนทั่วไปที่ความร้อนซึมเข้าผิวได้เพียง ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม เซนติเมตร แสงอินฟราเรดจะกระตุ้นการปล่อยไนตริกออกไซด์ ทำให้หลอดเลือดขยายตัว ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น เพิ่มออกซิเจนให้กับกล้ามเนื้อ ทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย โคมไฟอินฟราเรดของ S-Care จึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมในการนำมาใช้สำหรับบรรเทาอาการปวดเมื่อย การใช้งานสะดวก ใช้ส่องไปบริเวณกล้ามเนื้อที่รู้สึกปวดให้ห่างจากไฟประมาณ สามสิบ เซนติเมตร เป็นเวลา สิบห้า นาที สามารถทำซ้ำได้หลายครั้งต่อวัน และปล่อยให้โคมไฟเย็นตัวลงก่อนการจัดเก็บ